หัวหน้าผู้นำองค์กรผู้เป็นได้ทุกอย่างพี่น้อง เป็นให้ทุกอย่างสำหรับบอสนกพงศกร บ่เว้าถึงบ่ได้ต้องยอมรับในความสามารถหลากหลายของพ่อจ๋าจริงๆ พี่น้องคะ หลังจากที่นะคะยายสิทธิ์ได้เว้าไปแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ บอกว่าช่วงนี้นะคะพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยบ่อยู่นะคะ เดินทางเข้ากรุงเทพฯ เพื่อถ่ายทำรายการหมอลำไอดอลซีซั่น 2 พี่น้องค่ะ แล้วพ่อจ๋าพงศกรนะคะ เพิ่นได้ทำหน้าที่แทนพระเอกท็อฟฟี่ ฉากนี้เป็นฉากที่น้องปริมธัญพรนะคะ เพิ่นได้ขึ้นโชว์กับพระเอกท็อฟฟี่นะคะ ปกติแล้วเพิ่นสิออกโชว์นำกัน เป็นฉากที่น้องท็อฟฟี่กับน้องปริมได้ออกโชว์ด้วยกัน แต่คือค่ำคืนที่ผ่านมา พ่อจ๋าพงศกรหรือว่าหัวหน้านกพงศกรค่ะ เพิ่นได้ทำหน้าที่ตรงนี้แทนพระเอกท็อฟฟี่พี่น้อง ล่าสุดเพิ่นได้ออกมานะคะ โพสต์แบบนี้ถึงพระเอกท็อฟฟี่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าอ้ายทำหน้าที่แทนมึงแล้ว มึงบ่ต้องห่วงกัน ฟ้าวมาว่าซั่นพี่น้องค่ะ นี่คือทางด้านบอสนกนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ถึงพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่น้องพระเอกท็อฟฟี่นะคะเพิ่นก็ได้ออกมาคอมเมนต์ทันทีเลยค่ะ บอกว่าน่ารักที่สุดในโลกเลยครับว่าซั่นพี่น้อง เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ สำหรับครอบครัวเสียงวิหคนะคะ ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นก็ตอบกลับนะคะ คอมเมนต์ของพระเอกท็อฟฟี่นะคะ บอกว่าฮักอ้ายเคิ่งหนึ่งเขากับพอว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ลูกหยิกลูกหยอกเพิ่นนี่เนาะ หมดห่วงแล้วสิจ๊ะว่าซั่นพี่น้องคะ ทางด้านน้องปริมนะคะ หมดห่วงแล้วสิจ๊ะว่าซั่นพี่น้อง เอาแชมป์กลับมานะคะว่าซั่นพี่น้อง พ่อจ๋าน่ารักมาก เป็นทุกอย่างให้กับทุกคนได้จ้ะ สุดยอดจริงๆ ค่ะ เก่งที่สุด รักพ่อจ๋านะคะ บอสคือผู้ที่ทำได้ทุกอย่างค่ะ หัวหน้าคือผู้นำ เยี่ยมไปเลยค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง นี่คือทางด้านแฟนคลับนะคะ หลังจากที่พระเอกบิ๊กบอสของเฮาบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาแสดงแล้ว ได้มีคอมเมนต์ออกมาคอมเมนต์มากมายค่ะ สุดยอดมากๆ เลยค่ะ บอสคือที่หนึ่งว่าซั่นพี่น้อง อีหล่าเก่ง พ่อจ๋าทำแทน น่ารักมาก ปังๆ จ้าว่าซั่นพี่น้องคะ พ่อจ๋าคนเก่งน่ารักที่สุดเลยค่ะ สมกับเป็นผู้นำที่ดีจริงๆ ค่ะ เป็นทุกๆ อย่างให้กับทุกๆ คนได้ที่สุด สุดยอดมากๆ ค่ะว่าซั่นพี่น้อง แฟนคลับ FC เขามาให้กำลังใจนะคะ บอสนกสุดยอดมากค่ะ น่ารักที่สุด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม น่ารักมากพระเอกนก เล่นคู่กับน้องปริม แม่ดูไปกะยิ้มไป และกลับมาดูเพลงนี้หลายๆ รอบ ชอบนกกับปริมแสดงมาก ดูแล้วมีความสุขที่สุดเลยจ้าลูก ว่าซั่นพี่น้อง นี่หัวหน้าวงที่ดีดูแลและห่วงใยลูกน้องเสมอ แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างให้ราบรื่นว่าซั่นพี่น้อง แม่นอีหลีพี่น้อง เป็นได้ทุกอย่างอะแสดงได้ทุกแนวสำหรับบอสนกพงศกร แล้วล่าสุดพี่น้องล่าสุด เป็นหยังฮู้บ่บัดนี้ ออกมาเต้นเป็นแดนเซอร์พี่น้อง เป็นแดนเซอร์ คือทำได้ทุกอย่างจริงๆ ทุกบททุกบาท ว่าตั้งแต่มีอันใดขาด คือเพิ่นสิขึ้นมาดูแลซัพพอร์ตตรงนั้น คือขึ้นมาเติมเต็มตรงนั้น เฮ็ดได้ทุกแนวอะแม้กระทั่งเป็นแดนเซอร์พี่น้อง ฉากนี้นะคะ เป็นฉากที่เต้นเพลงเป็นแวมไพร์พี่น้อง แต่งตัวแบบแวมไพร์เป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆ ออกมาเต้น นี่พี่น้องมึงดู แดนเซอร์ชายคนใหม่ของเสียงวิหค หล่อเหลาเอาการมากๆ พี่น้อง ค่ะ นี่คือผู้นำค่ะพี่น้อง ผู้นำผู้เป็นได้ทุกอย่างสำหรับบอสนกพงศกร ถ้าผู้ใดเข้าถึงจริง ๆ เข้าถึงชีวิตหรือว่าติดตามเพิ่นมาตั้งแต่เริ่มต้นที่เพิ่นได้ขึ้นมาตั้งวงเสียงวิหค จะรู้ว่าบอสนกพงศกรนี่ คือที่สุดเด้พี่น้อง ที่สุดจริง ๆ คือไต่เต้าขึ้นมาล้มลุกคลุกคลานมาหลายเทื่อที่ล้มจนจะบ่ลุกบ่ไหว แต่กะพยุงเจ้าของลุกอย่างน้อยเพิ่นก็มีย่านุนะคะ ต้องยอมรับสองคนนี้เพิ่นจับมือกันเหนียวแน่นแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเบิ่งแยงกันมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆชูวงตั้งวงขึ้นมา จนว่ามาเป็นที่หนึ่งแบบถือว่ามาติดอันดับต้นๆของวงการหมอลำก็ถือว่าที่สุดจริง ๆ ค่ะ ยอมรับบอสนกพงศกรว่าสู้จริง ๆ จากแดนเซอร์ชายจากคอนวอยจากแดนเซอร์ แล้วก็ไต่เต้ามาเป็นนักร้องแน่ อันใดขาดเพิ่นก็เอิ้นขึ้นมาเสริมนู่นนี่นั่น จนมาเป็นผู้บริหารวงหมอลำที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริง ๆ บอสนกพงศกรพี่น้องค่ะ แล้วที่ยายสิทธิ์นำเสนอมื้อนี้ ที่นำมาเสนอมื้อนี้อยากให้น้องๆ หรือว่าไผก็ตามนะคะ ที่อยู่ในวงค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดี ถือว่าเป็นโชคดีมากๆ ที่มีหัวหน้าอย่างบอสนกพงศกร เพราะว่าเพิ่นสิแสดงให้เห็นหลาย ๆ อย่าง บางครั้งบางคราวเพิ่นสิบ่แสดง เพิ่นสิบ่สอนด้วยคำเว้า แต่การที่บอสนกพงศกรเพิ่นสอนก็คือการกระทำของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นสิเอาทุกสิ่งอย่างบ่ได้เลือกงาน อย่าสิว่าเจ้าของทำหน้าที่เดียว ไม่นะฉันเป็นแดนเซอร์นะ ฉันจะทำอย่างอื่นไม่ได้จั่งซี้ก็บ่แม่นความหมายพี่น้อง คือสามารถแสดงออกมาให้เต็มที่ทุกหน้าที่ที่ได้มอบหมายพี่น้อง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเมื่อผู้บริหารเพิ่นเล็งเห็นความสามารถของเฮาค่ะ การที่เฮาสิ กระเถิบขึ้นไปเป็นอย่างอื่นก็บ่ได้ยาก ไว้ใจในสายตาของผู้นำผู้บริหาร เพิ่นมีสายตาหรือว่ามีอิหยังที่เฉียบแหลม บอสนกพงศกรนี่ขนาดพ่อเอ๊ะยังชมเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนที่ฉลาด เรียนรู้ได้เร็ว เป็นคนที่ขยัน อันนี้เห็นมามื้อไหว้ครู มื้อไหว้ครูแล้วพ่อเอ๊ะเพิ่นเว้าถึงบอสนกพงศกรค่ะ นี่ล่ะถึงอยากมาเว้าให้พี่น้องหรือว่าให้น้องๆที่ได้มีโอกาสดีได้เข้าไปอยู่ในวงเสียงวิหคแล้วนะคะ ให้เอาเยี่ยงอย่างหรือว่าตัวอย่างอย่างหัวหน้าค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วว่าอย่าเลือกงาน อย่าสิทำหน้าที่หน้าที่เดียว เจ้าของมีความสามารถหยังแสดงออกมาให้เห็นเลยค่ะพี่น้อง สิ่งที่ผู้ที่สิเอาเฮาไปเติบโตข้างหน้าน่ะก็คือผู้นำนั่นล่ะค่ะ หัวหน้านั่นแหละ เพิ่นสิเบิ่งเองดอก เพิ่นถึงแม้ว่าบางครั้งเพิ่นสิบ่เว้า เชื่อมั่นว่าบ่เว้าแล้วส่วนมากบอสนกเพิ่นสิแสดงให้เห็นเลยว่า อย่าเลือกงาน อย่าทำหน้าที่เดียว มีความสามารถอะไรใส่ออกไปให้เต็มที่เลยนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้นำเสนอนะคะ ความเป็นผู้นำของบอสนกพงศกร ให้พี่น้องได้รับทราบว่า เป็นได้ทุกอย่าง ทำหน้าที่ได้ทุกอย่าง เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นขนาดพระเอกท็อฟฟี่บ่อยู่ เพิ่นก็ยังออกโชว์แทนพระเอกท็อฟฟี่ได้ แดนเซอร์ชาย เพิ่นก็ขึ้นไปเฮ็ดได้ ร้องเพิ่นก็ร้องได้ พระเอกเพิ่นก็เป็นได้ บทเป็นพระเอกที่บ่ร้าย ดาวร้ายเพิ่นก็เป็นได้ มีหยังอีกที่บอสนกพงศกรเป็นบ่ได้พี่น้อง เป็นได้ทุกแนว นี่แหละค่ะพี่น้อง ตัวอย่างที่ดีของน้องๆนะคะ ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์นำเรื่องราวที่หัวหน้าผู้นี้นะคะ มานำเสนอค่ะ ผู้เป็นได้ทุกอย่างสำหรับน้องๆนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ